สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแบงค์ร้อยรุ่นเก่านะครับผม นี่เป็นไงเนี่ยแบงค์ร้อยรุ่นเก่า นี่แป๊บนึงแป๊บนึงนะทุกคน นี่อันนี้คือข้างหลัง ข้างหลังเป็นอย่างนี้ทุกคนเห็นปะโอเคทุกคน เห็นปะอันนี้ข้างหน้าแบงค์ร้อยรุ่นเก่าเป็น อี พี สองนะครับผมใครเคยเห็นบ้างนี่ ให้ดูข้างหลังแป๊บนึง นี่คือข้างหลังนะครับผม ข้างหลังเป็นอย่างนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ